สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านละครซีรีส์ที่นี่เรารวมทุกจักรวาลความบันเทิง ที่คุณอาจเคยดูแล้วลืมไปแล้ว หรืออาจไม่รู้ว่ามีแบบนี้บนโลกด้วย วันนี้วิวขอเมาส์มอย เรื่องที่อยู่ในดวงใจ ตั้งแต่สมัยยังใส่ชุดนักเรียน ใช่ค่ะ มันคือหนังที่ไม่ควรมี แต่โชคดีมากที่มี ชื่อเรื่องก็คือ Shark Boy and Lava Girl ลองคิดดูนะ เด็กผู้ชายคนหนึ่งชอบแอบเอาซูชิไปให้ปลาฉลามกลางทะเล แบบว่าชอบฉลามอะ่ะ เห็นมันดูเหงาเหงาๆแล้วพ่อของเขาก็ดันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่กลางทะเลอีก ก็เลยมีโอกาสได้ให้อาหารกันเป็นกิจวัตรเลย แต่แล้ววันดีคืนร้าย ดันมีพายุซัดเข้ามา น้องลอยเคว้งอยู่กลางทะเลค่ะ ใจคิดว่าเอาแล้วไง ลูกหลงจากการให้ซูชิแน่นอน แต่ผิดค่ะ ฉลามจำได้ว่าใครให้ของกิน กลายเป็นฉลามสายกตัญญูน้องเลยโดนลากไปใต้ทะเล แล้วก็ถูกเลี้ยงแบบบ้านๆเลยค่ะ แล้วไม่ใช่เลี้ยงธรรมดา ฉลามสอนภาษาให้ด้วย อะไรคะเนี่ย โลกใต้น้ำของเรื่องนี้ไม่มีกฎหมายค่ะพี่น้อง เด็กคนนี้เริ่มหายใจใต้น้ำได้ มีฟันแบบฉลามคลี่ออกมาเหมือนปลา แล้วสุดท้ายกลายเป็น Shark Boy วันหนึ่งน้องก็คิดถึงพ่ออยากกลับขึ้นมาบนบก มาเจอเด็กผู้ชายอีกคนที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วดราม่าหนัก เพราะโดนบูลลี่เลยไม่อยากไปโรงเรียน แล้วจังหวะนั้นค่ะ จังหวะที่กำลังอุ่นใจในอ่างอาบน้ำอยู่ๆก็มีสาวลาวาบุกเข้าบ้าน ใช่ค่ะ เดินผ่านตรงไหนบ้านไหม้ตรงนั้นเลย เพราะตัวเธอมีลาวาซึมออกมา เธอมาพร้อมกับภารกิจช่วยดาวแห่งความฝันที่กำลังถูกความมืดกลืนกิน แล้วให้ทั้งคู่ไปกู้โลกฝันนี้ให้หน่อย เราก็ได้แต่คิดว่าเดี๋ยวก่อน คนหนึ่งเป็นปลาครึ่งตัว อีกคนไม่อยากไปเรียน แล้วผู้หญิงอีกคนคือภูเขาไฟมีชีวิต แล้วพวกแกจะไปกู้จักรวาลได้ยังไงวะ แต่เอ้า พอมันเดินเรื่องไป กลับกลายเป็นว่ามันเฉย ความฝันซ้อนฝัน character เวอร์วัง แล้วบทที่ชวนงง แต่ก็หลุดโลก แบบที่เรายอมให้มันงงอะเรื่องนี้คือฝันบ้าบอ ที่กลายเป็นความคลาสสิกสำหรับคนยุค สองพัน อย่างแท้จริงค่ะ ใครที่ยังไม่เคยดู หรืออยากกลับไปดูซ้ำอีก วิวแนะนำเลยค่ะ หาดูได้ใน Apple ที วี หรือ Google Play ได้เลย ใครเคยดูแล้วคิดเหมือนกันไหมว่า Shark Boy คือแฟนในจินตนาการตอนเด็กๆ ส่วน Lava Girl คือเพื่อนร่วมฝันสุดซ่าที่อยากมีไว้ข้างกาย เวลาเครียดจากการบ้าน อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะคะ ใครมีหนังในดวงใจแนวหลุดโลกแบบนี้อีก ก็แวะมาแนะนำกันได้เลย แล้วเจอกันตอนหน้าวิวจะพาไปซ่าอีกหนึ่งเรื่องที่คุณอาจเคยดูหรือเคยลืม ขอบคุณที่ฝันไปพร้อมกับบ้านละครซีรีส์ ถ้าคุณเคยเป็น Shark Boy ในใจใคร หรือเคยเป็น Lava Girl ในกลุ่มเพื่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วติดตามไว้เลยนะคะ